สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บนี่ครับมือนี่เขาอยู่กับ อ่านี่ครับฉายาบัวขาวแห่งร้อยสองพลนย ชื่อจริงชื่ออะไรอ่ารายงานตัวหน่อย
ชื่อบิวครับ ชื่อจริงชื่อพลทหารพีรพัฒน์ตรวจนอกครับ
ชื่อ พลพัฒน์ตัวนอกบ้านอยู่ไสกะ
อยู่โคราช
โคราชเอ่ออำเภอหยัง
อ่าอำเภอแก้งสนามนางครับ
นี่ครับเด็กแกงสนามเว้าเว้าโคราชได้ไหม
เอ่อพูดได้อยู่ครับ
เวลาพูดได้ภาษาโคราชคำว่ากินนี่คือหยังกินข้าว
กินข้าวครับ
กินข้าว
คือกัน
เนาะมีภาษาอย่างนี้มันแตกต่างคำว่าแตกต่าง
คล้ายๆกันครับ ก็มีพวก เอ่อโคราชแท้ก็จิเด้งเองอะไรนั่น
ดึงนี่แปลว่าหยัง
เด้งก็ เอามาเด้งเอามาด้วยอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อดึงเอามาด้วยดึงดึงดึงอย่างนี้ป่ะอ๋อ
เออ เอานั่นให้เด้งอันนี้ให้เด้ง
อ๋อโอเคครับนี่ครับ เนาะอยู่พันเนี่ยนะเป็นพันเนี่ยนะ
ผัดสามหกเจ็ดครับ
สามทับหกเจ็ดครับอ่าพลพลบิวครับผมเรียกเขาพลบิว ก็ฉายาบัวขาวแห่งเนี่ยดูกล้ามดูโชว์กล้ามนี่เออนี่ครับ <coughs> จับใบแดงเรืออะไรมา
จับใบแดงครับ
จับใบแดงมา
ครับ
เป็นไงบ้างความเป็นอยู่
ก็สบายดีครับอยู่นี่
ก่อนเป็นทหารนี่ทำทำงานอะไร
ก่อนเป็นทหารก็อาชีพอิสระครับ
อาชีพอิสระ
ครับ แล้วแต่ฤดูกาล
คือยัง ยังเป็นวัยรุ่นอยู่บ้านอยู่
ครับ
เห็นปะยังสนุกกับการอยู่บ้านอยู่
ครับ แม่นครับ
ยังไม่มีอาชีพที่แน่นอน แล้วจับใบแดงได้ตกใจไหม
ไม่ครับ
ทำไมอ่ะหรือว่ารู้ว่าตัวเองจะได้
ก็ ผมเตรียมใจมาปีหนึ่ง
เตรียมใจไว้แล้วปีหนึ่งทำไมอ่ะ
<laughs> รู้ว่าตัวเองน่าจะโดนครับ
มันเป็นยังไงมันเป็นความรู้สึกแบบแบบยังไง
เขาท้วงเบิดบ้านเบิดเมืองครับ มึงโดนแท้ใบแดง
ว่า ละโอ้จังไดก็ได้แน่นอน
ยังไงก็ได้ ครับผมก็เลยคิดว่า จิสมัครหรือจิจับดี สุดท้ายก็เสี่ยงดวงกับหมู่
อ๋อ ใจนี่อยากเป็นทหารเรือปะ
ตอนแรกสิสมัครทหารอากาศตามพี่ครับ
อ๋อพี่พี่ชายเป็นทหารอากาศเป็นพลทหารเหมือนกันนะ
พลทหารปลดแล้วครับ
ปลดไปแล้วอ๋อก็เลยคิดอ๋อมีเชื้อทหารนี่หว่าใช่ไหม
มีครับ
มีเชื้อทหารก็เลยอยากเป็น เออไม่ใช่อยากเป็นก็เลยคิดว่าตัวเองโดนแน่ๆ
ครับ
เออแล้วเป็นไงมาอยู่แล้วเป็นไงบ้างรู้สึกแบบ
อยู่นี่ก็ไม่ลำบากอะไรครับ ไม่กดดันไม่อะไร
อืมวินัยได้คิดว่าตัวเองแบบ
สบายดี
อ่าได้ความรู้ได้วินัยได้อะไรไปบ้างจากการเป็นทหารเนี่ย
ก็ได้ความรู้เพิ่มเติมเยอะครับพูดไม่หมด
อืม ทำไม
ก็ มันหลายเรื่องครับเช่น
เช่น หลายเรื่องส สภาพจิตใจได้ไหม
ใช่ครับสภาพจิตใจร่างกายแล้วก็
ร่างกาย
วินัยการตื่นนอนการอะไรได้เยอะครับ
อื มได้เยอะ
ครับ
รู้สึกว่าภูมิใจไหมที่ครั้งหนึ่งนี่ชีวิต อ่าตัวเองเนี่ยมาเป็นทหารนี่ภูมิใจไหม
ภูมิใจครับ อย่างน้อยก็เคยผ่านมา
อ่าเคยผ่านเรื่องเล่าผ่านไปได้มันจะเป็นเรื่องเล่าที่สนุกสนานครับของของผมเหมือนกันตอนตอนผมเป็นนักเรียนจ่าเนี่ย
เป็น
พอผ่านตอนผมเป็นนักเรียนเนี่ยผมยอมรับว่าเหนื่อยแต่พอเราผ่านมาได้เราเป็นเรื่องเล่าที่มันสนุกมันว่า
ใช่ครับ
ตอนนี้น้องยังอยู่ในสภาพที่เหมือนอยู่ในกรอบอยู่ครับก็เป็นเรื่องปกติแต่ถ้าวันหนึ่งเราปลดไปเนี่ยมันสิรู้สึกคิดฮอดได้ป่ะเนี่ย
แม่นครับ
บรรยากาศแบบนี้มันกลับมาไม่ได้อีกแล้วมันเป็นจังซี่ครับวิถีทหาร แล้ว มีแฟนยัง
ยังครับ
ยังพ่อแม่ยังยังมี
ยังโสดมานาน
พ่อแม่อยู่ไหม
อยู่ครับอยู่ทั้งคู่ครับ
อ๋อพ่อกับแม่ทำงานอะไร
อ่า เป็นเกษตรกร
เกษตรกรนี่ครับ
ชาวไร่อ้อย ปลูกข้าวอะไรตามฤดูครับ
ไรอ้อยโอ้เจ้าเจ้าของสวนไรอ้อยตอนนี้
ครับ
เออกลับบ้านไปช่วยพ่อแม่ไหม
ก็แล้วแต่ฤดูครับ
แล้วแต่ฤดู
ครับ
อ่าแม่พ่อแม่ก็ภูมิใจ พ่อแม่เห็นคลิปไหมเนี่ยเวลาจ่าลงเนี่ย
เห็นเห็นครับ
ฮะ
แม่เห็นอยู่ครับ
แม่เห็นอยู่แล้วเป็นไงแม่
แต่นาน ๆ จะดูครับ
อ๋อไม่ค่อยได้ดูตามวิถีเพราะว่าเป็นเกษตรกรอย่างเนาะ
ใช่ ครับ
แม่ผมอีกคนหนึ่งครับที่ ไม่ได้ดูโซเชียลนอกจาก ข้างบ้านก็ย้อนแต่ว่าแม่อายุเยอะแล้วแม่ผมก็หกสิบหกสิบหกสิบสองแล้วครับก็ด้วยที่ว่าเขา คนแก่นะแถวบ้านเราเป็นเรื่องปกติครับของวิถีคนอีสานก็สิอยู่อีกแบบหนึ่งแต่ว่า
ใช่ครับ
อยู่ที่อยู่ที่สถานะครอบครัวหรือว่าต้นทุนชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่ได้เนี่ยคือสภาพจิตใจความเป็นทหารจิตวิญญาณเนี่ยเนาะ
แม่นครับ
ร่างกายหรือว่าอาจจะเป็นคนใจเย็นขึ้นใจ มันว่าได้ควบคุมตัวเองขึ้นนั่นวะ
ใช่
รู้สึกว่าตัวเองรู้หน้าที่ตอนก่อนเป็นทหารเนี่ยเคยตื่นตีห้าครึ่งไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเลย
ไม่เคย
เออตอนนี้ล่ะปุ๊บเลย
ทุกวัน
กลับบ้านตื่นไหม
ตื่น <chuckles> ตื่นแต่ตีสาม
ตื่ น
<chuckles>
<laughs> นี่ครับนี่คือสิ่งที่ได้จากความเป็นทหารครับอาจจะ ได้ยังไม่เยอะตอนนี้เขาทุกคนจะยังไม่รู้ตัวเองเหมือนผมเนี่ย โอ้เราจะได้อะไรวะจากการเป็นทหารแต่พอวันหนึ่งเราผ่านจุดนี้ไปได้เราจะรู้ว่ามันเป็นความภูมิใจมากๆแล้วก็ ประสบการณ์ของวัยรุ่นหัวเกรียนครับโอเคครับ